สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปใส่หมวกให้มิชลินครับ นี่ ทำสีออกมาแล้ว เอาเป็นสีนี้แหละนะไม่รู้จะเอาสีอะไร นะครับ เดี๋ยว หาอะไรมาใส่ก่อน เพื่อที่จะไปใส่ อ่ะครับ เดี๋ยวจะพา เอา หมวกไปใส่ให้มิชลิน นะ อุ้ยร่วงร่วงโอ้เป็นรอยเป็นแผลโอ้ตายแล้วร่วงครับ ไป เดี๋ยวเราไปใส่หมวกกันครับ เดี๋ยวไปเอาไขควงก่อน ไขควงไขควง อันนี้ตอนนั้นผมไปซื้อมาใบละยี่สิบห้าบาทนะครับ ใบละยี่สิบห้าบาท อ่า นึกว่าจะถูกๆไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเอาไขควงก่อน อันนี้ รถไฟไหม้ครับ ผมรื้อหมดแล้ว นี่ ผมรื้อหมดแล้ว นี่ รื้อออกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นผมไล่ประกอบนี่แหละ เขาเบิกอะไรมาให้แล้ว ไม่รู้จะอะไรจะมาทันก่อนที่ผมจะเดินทางกลับอุบลหรือเปล่า ก็มารอดูกัน แล้วนี่ก็จะเป็น power เจ้าอินดี้ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผม อ่าจะเอาไปใส่ช่วง เย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า อ่า มันจะ จะช็อตอยู่ไหมนะครับ ต้องเอามาลอง ต้องจะไปลอง เดี๋ยวตอนเย็นลองกันครับ ค่อยมาดูกันแล้วกัน นะ power sub ครับ power sub นี่ครับ ตอนนี้รถที่เข้ามาในอู่ก็มีแต่สีดำโอ้เพียบเลย รถสีดำนี่ขับยากครับ ทำงานยาก จะไม่เหมือนรถสีอื่น ถ้ารถสีอื่นนี่ก็จะ ทำงานง่ายหน่อย ยืดขาหน่อย ยืดขาหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะใส่หมวกมิชลินให้อินดี้นะ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยตกได้ตกดีแท้ อ่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่ อ่า หมวกให้เรียบร้อยแล้วครับ เออเอ้ย ยืดขาลงก่อน ไอ้หดขาลงก่อน นี่ครับ ก็ ดูหมวกเหลือง สายคาดเหลืองนะครับสายคาดเหลืองทำเป็นเขียวเหลืองเหมือนแท็กซี่เลยดีกว่ามั้งเนาะ <laughs> นี่ฮะ ไอ้ยะ พี่น้องครับ เป็นไงเป็นไง ถ้าเป็นหมวกเหลืองแจ่มไหม สี สี มันไม่ตัดเนาะสีมันไม่ตัด แต่ก็โอเคครับพอมีหมวกแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ สำหรับตัวมิชลินครับผม อ่าต่อไปวันอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ นี่แหละครับ ฉีดสีลูกกระบะ นะครับแต่ว่าแลบลายผมไม่ได้เอาออกนะครับแลบลายก็จะอยู่เหมือนเดิม นะครับเนื่องจากว่ารถมันแจ้งแลบลายไว้นะครับ ขี้เกียจไป แจ้งใหม่ครับขี้เกียจไปแจ้งใหม่ก็ไม่เป็นไรผมก็เอาไว้ครับเอาไว้ นะ โอ้โหน้ำน้ำน้ำ ปืด ตายแล้ว สงสัยต้องมาไอ้นี่ใหม่ตัวนี้ มาติดใหม่ ติดใหม่แล้วกัน นะครับดูดิ น้ำมันเข้าไปอยู่ข้างในนะ ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ นะมีแต่น้ำมั้งเนี่ย น้ำตรงนั้นแหละ ไม่งั้นก็ต้อง กรีด กรีดนี่ กรีดออกเลย นี่ครับกรีดออก กรีดนี่ออก แต่ไม่น่าจะไอ้นี่แล้วล่ะ ไม่น่าจะได้ละ ไม่งั้นก็เอามาติดใหม่ครับเอามาติดใหม่ ต้องเอามาติดใหม่อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านี้ตัวนั้นก็ว่าจะถอดพ่นครับเดี๋ยวต้องมาถอดพ่นวันอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวจะถอดพ่นฝาครอบกรอง นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณ สิ้นเดือนก็ได้จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกก็ ค่อยมาติดตามกันต่อครับผมเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขในการรับชมคลิปทุกท่านครับช่วงนี้หน้าฝนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ